โครงการเพิ่มพื้นที่สีเขียวลดวิกฤตโลกร้อนสู่เมืองคาร์บอนต่ำ สวัสดีค่ะทุกคน ทุกคนรู้สึกร้อนกันบ้างไหมคะ และทำไมโลกของเราทุกวันนี้ถึงร้อนขึ้นกันนะ ปัจจุบันเมืองต่างๆกำลังเผชิญกับวิกฤตโลกร้อน อากาศร้อนขึ้น มลพิษเพิ่มขึ้น ชีวิตประจำวันจึงเต็มไปด้วยความยากลำบาก เนื่องจากในทุกๆปีมีประชากรเพิ่มขึ้น ทำให้เมืองขนาดใหญ่ประสบกับปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม และภาวะโลกร้อนที่ยิ่งทวีความรุนแรงขึ้น ปัญหาประชากรมากขึ้นในหลาย ๆ เมือง ทำให้พื้นที่ภายในเมืองมีสีเขียวน้อยลง หากยังไม่มีการจัดการที่ยั่งยืน จะทำให้มีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เป็นปัจจัยทำให้เกิดภาวะโลกร้อน แต่เราจะมีวิธีการอย่างไรเพื่อแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นนี้ เราขอเสนอวิธีการง่าย ๆ ที่สามารถทำให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ นั่นก็คือการเพิ่มพื้นที่สีเขียวสู่เมืองคาร์บอนต่ำ เมืองคาร์บอนต่ำหมายถึงอะไร เมืองคาร์บอนต่ำ Low Carbon City เมืองที่ทุกคนและทุกภาคส่วนมีเป้าหมายเพื่อลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในกิจกรรมต่างๆ อย่างจริงจังและได้ผล พร้อมกับสร้างคุณภาพชีวิตที่ดี รักษาสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติ ให้ทุกคนอยู่ร่วมกันได้อย่างยั่งยืนและมีความสุข พร้อมทั้งพัฒนาเมืองไปสู่การพัฒนาที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอีกด้วย แล้วเราจะต้องทำอย่างไรกันบ้าง เพื่อนำเมืองของเราไปสู่การเป็นเมืองคาร์บอนต่ำ แนวทางในการสร้างนั้นคือ การเพิ่มพื้นที่สีเขียว เพราะการเพิ่มพื้นที่สีเขียวนั้น มีส่วนทำให้ต้นไม้ดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มขึ้น อีกทั้งยังเป็นแหล่งอนุรักษ์น้ำ ดิน และความหลากหลายทางชีวภาพ รวมถึงช่วยลดอุณหภูมิโดยเฉลี่ยของพื้นที่โดยรอบ นอกจากการเพิ่มพื้นที่สีเขียวแล้ว ยังมีอีกหลายแนวทาง เช่น การใช้พลังงานหมุนเวียน การลดการสร้างขยะและการจัดการขยะอย่างถูกต้อง หรือการดูแลสิ่งแวดล้อม ด้วยการลดการผลิต การนำสิ่งของต่างๆกลับมาใช้ใหม่ ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งที่จะนำไปสู่การเป็นเมืองคาร์บอนต่ำอีกด้วย แนวทางเหล่านี้ไม่เพียงแต่เป็นการช่วยลดโลกร้อนแต่เพียงอย่างเดียว แต่ยังเป็นสิ่งที่ช่วยส่งเสริมสุขภาพของประชาชนโดยรอบ เรามาดูตัวอย่างเมืองที่นำแนวคิดการเพิ่มพื้นที่สีเขียว สู่เมืองคาร์บอนต่ำไปใช้กันดีกว่าค่ะ เมืองมาสด้า รัฐอาบูดาบี สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ จากเดิมเป็นพื้นที่ที่เป็นแต่ทะเลทราย แต่ในปัจจุบันนี้กลับเต็มไปด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม จากแนวคิดที่จะสร้างเมืองให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมในทุกๆด้าน เพื่อแก้ไขปัญหาภาวะโลกร้อน โยโกฮาม่า ประเทศญี่ปุ่น โดยเป็นการร่วมมือกันทั้งของภาครัฐและเอกชน ที่ตั้งเป้าจะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกลง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันสามสิบ โดยการหันมาใช้พลังงานสะอาด และเพิ่มพื้นที่สีเขียวภายในเมือง ทำให้เมืองโยโกฮาม่าประสบความสำเร็จในการร่วมมือการช่วยลดโลกร้อนได้ ไม่เพียงแต่ต่างประเทศเท่านั้นที่นำแนวคิดนี้ไปใช้ ในประเทศไทยของเราเองก็มีค่ะ นั่นก็คือ เทศบาลตำบลเมืองแกลง อำเภอแกลง จังหวัดระยอง หรือแกลงโมเดล ส่งเสริมการปลูกไม้ยืนต้นในทุกพื้นที่ว่างของเมือง ลดขยะจากแหล่งกำเนิด และส่งเสริมการจัดการขยะตามแนวคิด ของเสียไม่เสียของ มุ่งเน้นการพัฒนารากเหง้าของตัวเอง ทำให้อำเภอแกลงกลับมาเป็นเมืองที่น่าท่องเที่ยว ไปพร้อมกับการรักษาสิ่งแวดล้อมอีกด้วย จากเมืองตัวอย่างเห็นได้ชัดแล้วว่า การเพิ่มพื้นที่สีเขียวลดวิกฤตโลกร้อนสู่เมืองคาร์บอนต่ำนั้น ไม่เพียงแต่เป็นการช่วยโลกของเรา แต่ยังเป็นการยกระดับชีวิตของคนในเมือง และความหลากหลายทางธรรมชาติอีกด้วย มาร่วมกันสร้างเมืองคาร์บอนต่ำ เพื่ออนาคตที่สดใสและยั่งยืนของพวกเราทุกคน โครงการเพิ่มพื้นที่สีเขียวลดวิกฤตโลกร้อนสู่เมืองคาร์บอนต่ำ เทศบาลตำบลท่าม่วง อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี